อร่อยดีอะไรก็ดี เสียดายไปดีแล้วที่มีเมียแล้ว อร่อยจังนะฉะนั้นอยากแซวทุกมีแม่แล้ว เอาอย่า เอาอย่า อย่าเคืองแล้วก็โทษสิบคำนะไม่ยี่ไม่ยำแต่คุณภรรยา ใจนะไม่ใช่กันและมีสิทธิ์ก็บังธรรมดา ของดีที่มันดีและไม่ใช่ตัว ออกสักอย่าง
มาแล้ว มาแล้ว ขบวนรถแห่นาค รถของลุงสลิด แห่นาคหลานชายมื้อนี้ โอ้ ดีใจ ดีใจ อนุโมทนาสาธุบุญกับญาติพี่น้องทุกคนทุกคน ลุงเทียนพร้อม ป้าอ้อยพร้อม โอ้ บ่อยากฟ้อนมาแล้ว เอ้า มาฮอดแล้วเนี่ย สวัสดีครับผม สวัสดีครับ โอ้ ญาติพี่น้อง ญาติพี่น้อง มา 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 มีฮอดทีมงานซาเล้งมื้อน่ะ <laughs> ไปครับ ไปวัดป่าไผ่นะครับ พัทธสีมาหรือว่าพระอุโบสถที่วัดป่าไผ่นะ ใกล้ๆ บ้านนะครับเนาะ แก่งคอยสระบุรีมื้อนี้ อนุโมทนานำลุงเทียนกับป้าอ้อยนะครับเนาะ กับพ่อนาคสรนันต์ ไพศาลพงษ์เด้อ นะ หลานชาย พี่ป้าน้าอา ญาติพี่น้องทุกคนทุกคนก็อนุโมทนานำ เออ เข้าท่าแล้วนะ เพิ่งโซเฟอร์ด้วยนะ เห็นไหม